อุ้ย
ไอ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 ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
แบน รู้เขาว่า ชักครับจัดไป จัดไปจัดไป ไม่ต้องร้องอันนี้พี่แบกเอง มิซึอิ เติมไปกี่บาทแล้วเกมนี้เขาไม่ให้ถามกันว่าเติมเกมไปกี่บาทอ่ะ นายไม่สงสารพี่เหรอถ้าเกิดแฟนพี่นั่งอยู่ด้วยหรือเขาดู stream พี่อยู่อ่ะ พี่จะใช้ชีวิตยังไง จบแล้วถามแบบนี้จบแล้วเหมือนเอามีดมาแทงข้างหลังพี่อะถามแบบเนี้ย บอกไปก็แตกครับเออ <laughs> เนี่ยเพื่อนยังรู้เลยเพื่อนยังรู้เลยอุ้ย rune steal ต้องมาแล้ว นี่ไม่ได้ rune ยิงนะครับเราจะเอามา steal ลิงนะครับเพราะว่าเราได้ปิดลิงนะ นายอ่ะ เลือกผิดแล้ว ชีวิตการเป็นคิโยตะสองมันยากกว่าที่นายคิด เดี๋ยวมิซี่จะสอนให้นายรู้เองว่าการจ้วงที่แท้จริงคืออะไร ลอง rune ใหม่นะได้ rune ใหม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกเข้าโรงพยาบาลกลัวไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะเด็ก พี่เคยโดนแล้วเหรอครับดูรุ่นด้วยพี่อ่ะคนจริง ขังเมียไว้ในบ้านก็เคยมาแล้ว อย่างเท่นอนหน้าบ้าน อุ้ย จ้วงไปเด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 คนจริงต้องตามอ้าวแล้วไม่นัดตบหนึ่งตบสองกันเหรอตบสองคนเลยเพื่อน ข้างนอกปล่อยฉันเอง โล่งๆเน้นๆ ทำไม่โล่งวะจ้วงไปเด จูนินรู้จักปะ สวยเพื่อน ฉันเรียนมาจากมากิยังไงล่ะ เดี๋ยวปิดนอกให้มันน่าเปิดใหม่ได้ว่ะเดี๋ยวปิดนอกให้โอดาไปตบสองข้างในเลย วู้ฮู้ ได้ว่ะในที่สุดก็ได้เล่นมิสซี่นะครับความทรงจำการทำแต้มกลับมาหรือยัง จ้วงไปดิจ้วงไปดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็พลาดข้างนอกปล่อยฉันข้างในเดี๋ยวพวกนายเล่นกันแล้วกันเอาไปลูกพี่จุน โอดาสวยมากครับ โอ้โห ซากุมันมา นายนัดไอโอดานายตบสองไม่ใช่หรอนายตบสองนายรอดิ นายตบสองไม่ใช่หรอเขาจังหวะสองมันเลยนะไอ้ layup แล้วก็นับเป็นจังหวะสองนะ มาแล้วนะครับจังหวะนี้จ้วงไปดิจ้วงไปดิ โอ้ สู้เขาทีมเรา กระอักเลือดแล้วเนี่ย สู้เขาทีมเรา แสกหน้าได้แต้มไหมไม่ได้วะ ไม่ตัดบอลเลยไหมนี่ลูนตัดบอลนะเนี่ย เออแค่นั้นแหละสบายสบาย อ้าวตบโดนได้ไงวะ เรียบร้อยลูกลงด้วยว่ะ สามไปดี ก็แค่สามปะ สวัสดีครับพาคิน มิสิกสองเล่นเอ่อก็ไม่ยากเท่าไหร่นะได้อยู่ เออแค่นั้นแหละ อุ้ย เทพเจ้าแห่งการ steal คือมิสซี่ยังไงล่ะ โอ้โหขอโทษเลยเพื่อน บอลมันเดินทางช้าจังวะ จ้วงมาดิ เออแค่นั้นแหละตบสองมา สับ สบายสบาย
に抑えるんじゃなかったのか。
ก็ตลกเลยว่ะตัวละคร มาดิก็ลำไปดิก็ลำไปดิ โคตรถ่าเลยว่ะ ตลกมากเลยท่า steal มันแบบพุ่งไกลมากนะครับ เออ ไม่ได้นับเลยครับว่าอัพพรไปหมดไปกี่ปองนะครับ รันรันรัน skill run อุ้ย ขอโทษเพื่อน เออ สวยมากครับ จ้วงไปดิ อ้าวแล้วล่วงไปดิครับ โดนไปดิ
負けねえ。負けねえぞ。
เพราะฉันคือ เอส จี ยังไงล่ะ สองแต้มเหรอ ไม่ จูนิน ให้มันรู้ไป ว่าใครเจ๋งกว่ากัน
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ตัวเก่าเล่นได้ครับ ทุกวันนี้จูนยังโหดโคตรๆอยู่เลยนะครับ เนี่ยลูกพี่จูนในทีมเนี่ย อันนี้คือศึกสุดยอดพี่แต้ม เอ่อ พันห้ากว่านะ ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าติดสองร้อยอันดับแรกนะครับ ขอโทษว่ะเพื่อน ไม่น่ารีบเล่นเลย อืม ข้างนอกปล่อยฉันนายตบข้างในกันไป เนี่ยข้างนอกเขารบกวนทุกลูกอ่ะ เพราะว่าพี่ steal ไปรบกวนไงล่ะ steal โหดบางไอ้พวกรู steal มันจะโหดบางเกมอะดิ บางเกมมันก็อ่อน
負けねえ。
สักกลุ่มปิดดีนะเนี่ย
負けねえぞ。
ยาสุดะยังโกงอยู่ไหม โกงครับ โกงกับข้างเดียวกันเองครับ เลือกทีไรข้างเดียวกันเองบอกโกงโคตรเลย อย่าหยิบมาเลยเพื่อนตัวนี้โกงไปอย่างเงี้ย
ラウンド。
การันตีดาวฝ่ายตรงข้าม จูนิน รู้จักจูนินเปล่า โดนไปดิ เป็นไง รูนใหม่ steal อย่างเถื่อนเลยวะ
もう手加減はいらんぞ。
ป๊าบล่วงเลยวะกลายเป็นโกโก้ครัน ชาบูแล้วยิงโดดสามด้วย ในที่สุดเราก็ได้เล่นมิซึอิในศึกสุดยอดนะครับ โอ้โห กว่าจะได้เล่นนะ อันนี้เป็น rune ที่เซตมาใหม่นะครับ เป็น rune ที่เอาไว้แบบ อ่า steal พวกตัวถือบอลนานนะครับ อย่างลิงสองอะไรเงี้ย ก็สบายๆเลยนะ จ้วงเป็นร้องนะครับผม อย่าถือบอลนาน แล้ว แปดพัน แล้วแต้ม แปดพัน แล้วครับผม